สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้ครับจะเป็นเรื่องราวของการสร้างภาพแต่งภาพด้วย Google AI Studio นะครับ วันนี้เราจะทำกันบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ Update เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คือ Google AI Studio เนี่ยผมได้ทำคลิปไปหลาย ๆ คลิปแล้ว แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี วันนี้ครับเห็น Google AI Studio มีการ Update ครับ ก็เลยเอามาแนะนำกันนะครับ อาจจะเสถียรบ้างไม่เสถียรบ้าง คุณต้องรับรู้รับทราบว่านี่คือ Google AI Studio ซึ่งเขามีให้เราเอาไว้ทดสอบนะครับ ก่อนใช้งานจริงนั่นเอง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เราไปดูกันว่าใช้อย่างไร Google AI Studio เนี่ยคุณสามารถที่จะพิมพ์แบบนี้ได้เลยในช่อง address ทางด้านบนครับ แล้วก็กดปุ่ม enter ครับ เขาก็จะพาเรามาที่หน้านี้นะครับ คุณเลือกไปที่ Google AI Studio นะครับ หลังจากคลิกเลือกไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่หน้าจอของ Google AI Studio ผมต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าก่อนที่ผมจะใช้ Google AI Studio มาตรงพื้นที่ตรงส่วนนี้ ผมได้เข้าสู่ระบบด้วย Gmail เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะพอเข้ามาเราก็จะพบกับหน้าจอแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับเราจะเริ่มทดสอบกันในเรื่องของการสร้างภาพแล้วก็แต่งภาพด้วย Google AI Studio ตอนนี้จะเห็นว่ามี Error ปรากฏขึ้นมา ไม่แน่ใจนะว่าช่วงนี้คนใช้เยอะหรือเปล่า ถ้าหากว่าคนใช้เยอะก็อาจจะมี Error แบบนี้ขึ้นมาได้นะครับอ่ะเรามาลองดูกันดีกว่าว่าเราจะใช้ Google AI Studio ในการสร้างภาพแต่งภาพได้อย่างไรครับ คลิกเมาส์ไปที่ Generate Media แบบนี้ครับ เขาก็จะพาเรามาที่หน้าจอแบบนี้ครับ อ่ะ เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ค่อยๆโหลด แบบนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าอ่าปกติแล้วเวลาที่เราเข้าใช้งาน Google AI Studio เนี่ย จะไม่ช้าแบบนี้นะครับ อันเนี้ยน่าจะมีอาการช้าๆแน่นอนเวลาที่เรา generate รูปภาพกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ไปดูกันต่อว่าทำอย่างไร ไปคลิกที่คำว่า try nano banana นะครับ เราจะใช้ตัว try nano banana ในการ generate รูปภาพกัน อ่ะ คลิกซ้ำไปอีกทีครับ เพื่อมาที่หน้าจอตรงนี้นะครับ เขาก็จะมี generate an image of a banana wearing a a costume นะครับ แต่ผมก็จะไม่ใช้ prompt ของเขา ผมก็จะใช้ prompt ของผมนะครับ ที่เตรียมเอาไว้บอกว่าสร้างภาพผู้ชายรูปหล่อ นั่งทำงานในออฟฟิศนะ อ่ะ เราก็เอา prompt ภาษาไทยใส่เข้าไปได้เลยครับ มีคำว่าสร้างภาพด้วยนะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Run เขาก็จะเริ่มทำการ generate รูปภาพให้กับเรา เรื่องของการ generate รูปภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบแบบเบสิกมากๆ ใครๆก็รู้ ใครๆก็เข้าใจนะปัจจุบันนี้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับคุณผู้ชมก็คือว่าตัวของ Google AI Studio เนี่ยเขาไม่ได้เพียงแค่ ให้เราทดลองสร้างภาพเท่านั้นนะครับ แต่เขาให้เราสามารถที่จะปรับแต่งภาพได้ด้วย ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรารอให้ Google AI Studio เนี่ย generate รูปภาพเสร็จสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันต่อ เพราะว่าถ้าหากว่าเรารอไปนานๆเนี่ยดูแล้วจะไม่ไหว เพราะว่าดูแล้ววันนี้จะมีการใช้งานเยอะแน่ๆเลยนะครับ ก็เลยแลดูจะช้าๆไปสักนิดนึง เดี๋ยวจะกลับมาดูครับว่าภาพที่เราสั่งให้เขา generate เป็นอย่างไรอ่ะไม่เป็นไรปรากฏว่าเขามาทันมาทันก็โอเคครับ เราก็จะเห็นว่าอ่ามีภาพผู้ชายรูปหล่อนั่งอยู่ตรงนี้ ผมบอกคุณผู้ชมนิดนึงครับ ภาพที่ได้เนี่ยจะมีลายน้ำนะครับ เมื่อเราคลิกซ้ำไป ตอนนี้เขายังไม่ไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ ต้องรออีกสักนิดนึงอ่ะพอเขาเสร็จแล้วเนี่ยก็คลิกไปที่ภาพเล็กๆ ตรงนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะขยายใหญ่ขึ้นมาได้นะครับ ถ้ามี scroll bar ทางด้านบนแต่ไม่มีทางด้านล่าง นั่นหมายความว่าภาพนี้ก็ จะน่าจะเป็นในลักษณะของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะอ่ะโอเค จะเห็นว่ามีลายน้ำนะครับของ Google AI Studio ปรากฏอยู่ภาพเนื้อภาพถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ นิ้วมือไม่ได้บิดเบี้ยวนะครับ ก็คงดูความอ่าดูยังคงดูเป็นธรรมชาติอยู่นะ แต่ก็มีส่วนเล็กๆ น้อยๆที่อาจจะเป็นข้อบกพร่อง แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะมาดูกันต่อครับว่าหลังจากที่เรา generate ภาพได้แล้ว เราทำอะไรต่อได้อีกอ่าเดี๋ยวผมขอ คลิกที่ว่างๆเขากลับไปเป็นภาพขนาดเล็กเหมือนเช่นเคยนะ ผมขอเปลี่ยนละกันเปลี่ยนเสื้อผู้ชายเป็นเสื้อยืด แต่ขอเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงดูเอาเอาแค่นี้ก่อน เพราะว่าดูแล้วถ้าหากว่าเราอ่า generate ที่ prompt หนักๆเกินไปเนี่ยผมว่าใช้เวลานานแน่เลยอ่ะเสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่ม run นะครับ เอาคำว่าเปลี่ยนเสื้อผู้ชายเป็นสีแดงเข้าไปใส่นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม run รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูว่าหลังจากเขา generate เสร็จเรียบร้อยแล้ว สูทที่เดิมเป็นสีกรมท่าเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ จะกลายเป็นสีแดงหรือเปล่าอ่ะแต่ตอนนี้เขาเริ่มนะครับ เริ่มที่จะ generate ข้อความออกมา ก็แสดงว่ารูปภาพกำลังจะตามมา ก็อดทนรอกันอีกสักนิดนึงนะครับอ่ะตอนนี้ก็เริ่ม generate รูปภาพ เอาเป็นว่าผมไม่ให้คุณผู้ชมเสียเวลาก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะกลับมานะครับ หลังจากที่เขา generate เสร็จเรียบร้อย อ่ะโอเคกำลังจะตัดคลิปอยู่พอดี ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อได้เลย คุณผู้ชมเห็นไหมเห็นเห็นความสามารถของ ตัว โมเดลตัวนี้หรือเปล่า เขาสามารถนะครับคงความเป็นในแบบคนเดิม องค์ประกอบของภาพอื่นๆยังคงเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตาม prompt ที่เรากำหนดนั่นก็คือเปลี่ยนสีของสูทให้กลายเป็นสีแดง แล้วก็เขาเปลี่ยนแบบแม่นๆเลยนะครับ ก็คือเปลี่ยนเฉพาะสูทเท่านั้นให้เป็นสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย Google AI Studio ถ้าหากว่าเขามีโมเดลแบบนี้ Nano Banana แบบนี้ออกมาให้เราทดสอบทดลองแบบนี้ ผมก็เชื่อแน่ว่าในอนาคตตัว Google Gemini เองนะครับ ตัวที่ใช้ในการ generate รูปภาพเนี่ย ก็จะสามารถแก้ไขรูปภาพได้เป็นอย่างดีอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้อยากจะลองเอาแท็บเล็ตออกอีกสักสักหนึ่ง prompt ก็แล้วกันมาดูว่าเขาจะทำได้ดีหรือเปล่า แต่ในนี้ไม่มีแท็บเล็ตเนาะ จะบอกว่าเอาอะไรออกดี เอามอนิเตอร์ออกก็แล้วกันนะครับ เอามอนิเตอร์ เอาจอภาพออก นะครับ เอาจอภาพออก อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าถ้าเราบอกว่าเอาจอภาพออกเขาจะเอาจอไหน เพราะว่ามันจะมีอ่าแล็ปท็อปนะครับ แล้วก็มีตัวมอนิเตอร์ เดี๋ยวเราลองลุ้นกันดูดีกว่าว่าเขาจะเอาจอภาพไหนออก หรือการ generate ภาพของเขาจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะครับ หลังจากที่ผมนั่งรอมาประมาณ ห้า นาที ตอนนี้เขาได้เอาจอภาพออกไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นจอภาพที่ผมต้องการที่จะให้เขาเอาออกซะด้วยนะครับ นอกจากเอาจอภาพออกแล้วเขาได้เติมในส่วนของกระถางต้นไม้ ที่มีต้นไม้อย่างสมบูรณ์แบบมีใบอย่างครบถ้วน และไม่กระทบกระเทือนส่วนอื่นๆที่เป็นองค์ประกอบในภาพ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นได้ว่า ตัวของ Nano Banana โมเดลตัวนี้ใน Google AI Studio เนี่ย เขามีความสามารถในการปรับแต่งรูปภาพโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไป die-cut ตัดต่อแต่อย่างใด เราอยากจะเปลี่ยนอะไร เราอยากจะเพิ่มอะไร เราอยากจะลดอะไร เราก็เพียงแค่ พิมพ์ prompt เข้าไปและที่สำคัญนะครับ prompt ที่พิมพ์เป็นภาษาไทยซะด้วย ซึ่งแน่นอนมันช่วยให้เราสามารถทำงานได้อย่างง่ายๆ แล้วก็ราบรื่นเป็นอย่างมากเลย และทั้งหมดนี้ครับ คือเรื่องราวของการสร้างภาพ แต่งภาพด้วย Google AI Studio หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วก็ถ้ามีคำถามเหมือนเช่นเคยนะครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ